เทคนิคการต่อกรกับแรงค์ระดับสูงนะครับทุกคนเวลากดไปเจอครับผม อันดับแรกก็เล่นแผนที่เราถนัดเลยครับทุกคนคือแผนที่เราเล่นประจำมาทุกคน แล้วก็เข้าใจสไตล์ของนักเตะครับผมว่ามีหน้าที่ทำอะไรกันบ้างครับ ส่วนตัวผมก็ใช้เป็นแผน 4-3-3 นะครับผมตรงนี้ครับเห็นไหม กองหน้าเป้าก็จะเป็น goal poacher ครับ แล้วก็เป็น SS นี่เป็น deep lying forward ครับ จะลงมาเชื่อมบอลนะครับทุกคน ส่วนกองกลาง 2 คนก็จะเป็นสไตล์ hole player ทั้งคู่เลยครับผม เวลาเติมเกมขึ้นไปนี่ถือว่าออกซ้ายบ้างออกขวาบ้างครับทุกคนนี้ประมาณนี้ครับ ส่วนกองกลางตัวรับก็จะเป็น anchor man นะทุกคน แบ็กซ้ายจะเป็นสไตล์บุกครับผมattacking full back ครับ กองหลังจะเป็น build up คนหนึงแล้วก็ off style คนหนึงนะครับ ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นdefensive full back ครับ ประตูนี่ตัวไหนก็ได้ครับที่คิดว่าแบบไม่อาบน้ำนะทุกคน โอเค นี่ก็คือแท็กติกที่ผมปรับให้กับกองหน้าคู่นะครับผมจะเป็น anchoring ครับ จะทำให้นักเตะของเราวิ่งตรงครับ ไม่ออกข้างออกซ้ายนะ โอเค ตอนนี้เราเจอกับ top 200 ครับทุกคน โอ้โห ทีมก็ถือว่าตึงครับ มีเซดอฟด้วยครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมครับ ฝากกดไลค์ ฝากกด subscribe ให้ด้วยทุกคนมาเกมนี้ครับ เริ่มเกมมาก็โอ้โหลูมินิเก้ครับ มาที่เบลลิงแฮมครับ จะสังเกตว่า rank ระดับสูงนี้เขาจะไม่ค่อยเข้าพรวดกันนะทุกคนเวลา เขาจะเข้าแบบเวลาชัวร์จริงๆอ่ะคือจะคอยดักบอลตลอดครับดูจังหวะนี้ครับเปเล่จ่ายมาลูมินิเก้ลูกนี้เห็นไหม คือการดักบอลคือแบบนิ่งมากๆเลยทุกคน rank ระดับสูงนี่คือแบบเขาจะเล่นแบบความนิ่งครับผมทุกคนใครนิ่งกว่าก็ชนะครับ ใครที่ล้นก็คือ จะเป็นฝ่ายแพ้นะครับทุกคน ใครที่มีความนิ่งกว่าส่วนมาก rank บนๆนี่คือแบบนิ่งทุกคนอ่ะทุกคนดูจังหวะนี้ครับล็อกบาร์ เกือบไปแล้วนะ คือต้องมีครับทุกคนความนิ่งครับ ใครมีความนิ่งคือแบบ จะได้เปรียบมากครับ มาดูจังหวะนี้ครับเมสซี่ครับทำเกมขึ้นมากุลิต แล้วคนหลังไปครับ สังเกตว่าฝั่งตรงข้ามก็ค่อยๆต่อบอลครับโอ้โหจังหวะนี้ติดกันเองครับ โอเคผมเคลียร์มาก่อนค่อยๆเล่นครับ และอีกเทคนิคนึงก็คือแบบการโยนยาวขึ้นมาอย่างเงี้ยครับผมการบอมยาวขึ้นมาครับ ฝั่งเรามันมีโอกาสได้ take ตัวมากกว่านะทุกคนถึงจะตัวเล็กกว่าก็เถอะครับ ถ้าเรากดส่งแบบ stunning นะครับทุกคน เห็นไหม คือมันมีโอกาสฝั่งนั้นได้มงอ่ะ แล้วโซบอสไลน์ครับเนี่ยครับผมพยายามวิ่งลงมาดักบอลแล้วก็กด match up นะครับ แล้วผมขึ้นมาบ้างครับเปเล่ เฟกกี้ดิยองครับโอ้โหแบบนี้ยกมาโอ้โหไม่ถึงแล้วครับแบบนี้เซดอฟ ฝั่งนั้นจะสวนขึ้นมาครับแต่ตูรามเราโอ้โหเอาเรื่องครับมา เป็นเรื่องแฮมครับนี่เห็นไหม การดักบอลคือชัวร์มากเลยครับทุกคนคือแบบเล่นตึงมากๆเลยคนเนี้ย คือทำเกมขึ้นไปยากมากครับทุกคนพยายามแบบ อย่าเข้าพรวดครับแค่นั้นแหละทุกคนพยายามแบบเล่นครองบอลแบบ พยายามดักบอลนะทุกคนดักการจ่ายของศัตรูอ่ะคือแบบอ่านเกมอ่ะคือต้องพยายามอ่านเกมตลอดอ่ะ ดูจากนี้ลูมิเก้มา ค่อยๆเล่นครับทุกคนใจเย็นครับการพลิกบอลการบังบอลอะไรเงี้ย คือต้องใจเย็นมากๆเลยถ้าใจร้อนเมื่อไหร่นี่คือลนไม่ได้เลยนะ ดูจังหวะนี้ครับซิปิโตซิวาครับเฟงกี้เดยอง เห็นไหมโดนดักอีกแล้ว โอ้โหจะบอกว่าตึงมากๆครับแล้วจังหวะนี้กูลิดหลุดมาแล้วครับ ยังไงครับฟันได้ดักบอล แล้วยังไงโอ้โหลูกนี้เราโค้ถือว่าแข็งกว่าโซบอสไลน์แล้วครับลูกนี้เกือบไปแล้วเหมือนกันครับทุกคน แล้วผมจะสวนขึ้นมาบ้างครับจากนี้เฟงกี้เดยองจ่ายมาทำชิ่งไม่ผ่านฟันได้อีกแล้วคือแบบ เกมรับอย่างแน่นเลยครับทุกคน คือใครพลาดนิดเดียวคือเรียบร้อยพร้อมจะลงโทษทันทีดูจังหวะนี้เนี่ยเกือบโดนลูกนี้เห็นไหม คือแบบเผลอไม่ได้ทุกคน มันแบบเอาจัดเอาจริงนะครับผมแรงมันบนนะ เผลอนิดเดียวสมาธิหลุดนิดเดียวคือไปเลยอ่ะ คือต้องมีสมาธิอยู่กับเกมตลอดเวลาครับ แล้วก็พยายามแบบ อย่าใจร้อนรีบส่งบอลเกินไปไม่อย่างนั้นเราจะโดนดักนะดูจังหวะนี้ดูจังหวะนี้ครับ แล้วลูมิเก้ลูกนี้เอาแล้วดูดิเซฟได้ครับทุกคนเกือบไปแล้วเหมือนกันลูกนี้นะ โอเคครับแฟรงกี้ดิยองครับตัดบอลมาเจมโตซิวา มาที่บิลลิงแฮมครับแล้วทำชิงกันไปแล้วอุ้ยลูกนี้เปเล่ครับผม double touch แล้วก็ซัดเลยครับทุกคนแต่ว่ายังติดเซฟครับทุกคน โอ้โหมันเหนียวจัดแล้วครับผมจังหวะนี้ดู เนี่ย มันยังเซฟเหมือนเดิมครับน่าจะเป็นปีเตอร์ชไมเคิลป่ะทุกคนใช่ไหม น่าจะใช่แหละครับแบบนี้ อย่างเหนียวอย่างหนึบอย่างเหนียวแล้วครับโอ้โห โอเคครับและอีกแบบเราต้องมีลูกแบบ ลูกเตะมุมก็ต้องมีสูตรด้วยนะครับทุกคนพยายามแบบ ให้เรามีจุดเด่น แต่มันก็ไม่ได้ได้ 100% นะลูกเตะมุมบางทีก็ได้นะ โอเคครับโอ้โหแล้วจะโดนสวนจากนี้ยังไงครับเอาแล้วเฟกกี้ดิยองครับจ่ายมาเปใช่เปเป้โอ้แล้วเอ็มบัปเป้เรียบร้อยพูดผิดครับผมเอ็มบัปเป้ครับเรียบร้อยแล้วครับผมแบบนี้ 1-0 ครับก่อนจะหมดเวลาครึ่งแรกครับสวยถือว่าได้เวลา ได้แบบประตูในเวลาที่สมควรครับทุกคนหมดครึ่งแรกพอดีครับนี่ครับผมโดนนำไปแล้วครับผมฝั่งนั้นครับ คือพยายามแบบเล่นใจเย็นครับอย่าโลกครับถ้าโลกเมื่อไหร่คือแบบเรียบร้อยครับเกม คือเขาพร้อมจะลงโทษเสมออะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันครึ่งหลังกันต่อเลยครับคนท็อป200ของเซิร์ฟนะถือว่าตึงทุกคนครับซีซั่นนี้คือแบบตึงกว่าซีซั่นที่แล้วนะทุกคนคือแบบเจอ D1 ด้วยกันทั้งนั้นอะ ส่วนมากนะ เจอ D2 ก็มีบ้างครับ D3 ก็มีน้อยเหมือนกันเราดูจังหวะนี้เกือบได้เหมือนกันนะโอ้โหแต่แม่งเซฟเหมือนเดิมทุกคน พยายามแบบ แบ็คเราอะพยายามแบบให้มันมีตัวแบบ attacking คนหนึ่งนะ บางทีเราขึ้นเกมมันตื้อๆตันๆก็แบ็คเติมขึ้นมาบุกแล้วก็มีโอกาสเปิดโหม่งได้เหมือนกันทุกคนดูจังหวะนี้อีกทีครับ ไม่ได้ครับตรงนี้ แล้วยังไงครับจะขึ้นมาลูกนี้ยังไงเมสซี่ครับเมสซี่ขึ้นมาแล้วพยายามแบบอย่าเข้าพรวดนะลูกนี้ครับพยายามครองบอลแบบครึ่งแบบไม่ใช่ครึ่งไม่ใช่ครองบอลพยายามแบบ บังบอลนะฮะหาเหลี่ยมบังบอลเห็นไหมจังหวะนี้เห็นไหมเราโค้ลงมาแล้วก็เคลียร์ไปก่อน เคลียร์ได้ก็เคลียร์นะทุกคนบางทีเราอาจจะหม่งได้ก็ได้นะเวลาเคลียร์ขึ้นไปอ่ะ บางทีคือเราจะหม่งได้เหมือนกันนะครับแต่ก็แบบ ลูกโดนเหมือนกันดูตรงนี้ไงแล้วเมสซี่ยังไงตรงนี้ต้องระวังครับเมสซี่ยกมาลูกลิดอุ้ยชนโอ้เกือบโดนลูกนี้ชนเสาเรียบร้อยทุกคนเกือบโดนลูกนี้เคลียร์ออกไปก่อน โอ้ไม่เผลอนิดเดียวคือไม่ได้ครับทุกคน เกือบไปแล้วเหมือนกันครับ ดูฝั่งนั้นจะเตะมุมกันบ้างทุกคนโซบอสไลน์เปิดมาแล้วคุณลิด เกือบโดนอีกแล้วเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนโอเคเปเล่เคลียร์ไปก่อน สวย มิเก้โอ้โห ไม่ได้แย่งหม่งแล้วทุกคน ซีดอฟครับมาที่ชัวมินี่จ่ายมาตรงกลางกุลิตแล้วยังไงซอนฮึงมินหลุดมาลูกนี้เรียบร้อยโอ้โหโดนตีเสมอเห็นไหมทุกคนพลาดนิดเดียวอ่ะ คือเผลอนิดเดียวไม่ได้เลยทุกคนเห็นไหมโดนละ 1-1ครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็ต้องแก้เกมนะทุกคน พยายาม การแก้เกมก็สำคัญครับเอาโยฮันครับลงมาครับมี super sub นะแล้วก็ซัวเรสก็มี super sub เหมือนกันลงมา แล้วก็ ประมาณนี้ครับทุกคน ฝั่งนั้นก็ถือว่าทีมไม่ได้เติมอะไรเยอะนะแต่เล่นฝีมือครับทุกคนฝีมือเกมนี้คือสำคัญมากครับฝีมือครับ โอเคเราไปดูกันต่อนาทีที่60ครับต้องใจเย็นครับค่อยๆเล่นไปนะ ฟันไดครับทำเกมขึ้นมา สังเกตได้ว่าผมจะขึ้นฝั่งซ้ายครับเพราะว่ามีแบ็คบุกนะทุกคน แล้วฮาซามาแล้วยังไงจ่ายมาตรงนี้โอ้โหโอสมันเนเบเล่ครับมา ตัดบอลขึ้นมาครับจังหวะนี้ผมสวนขึ้นมาแล้วจังไง อุ้ยแต่บอลยังเข้าทางเราชวนครับยังไงจังหวะนี้เอาแล้วจ่ายทะลุช่องมาให้กับโซเลสยังไงลูกนี้ออกมาโอ้แล้วก็เรียบร้อยแล้วครับผมโซเลส super sub ทำงานแล้วครับจังหวะนี้ถือว่าเขาก็พลาดนะครับทุกคนจังหวะนี้ดักบอลนะ เอาละครับผมขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้ก็เอา ตั้งเกมรับแล้วครับทุกคน เวียร่าลงมาเป็น DMF นะครับ คือพยายามเน้นๆหน่อย แรงมันบนนี่คือแบบต้องเน้นนะทุกคนมันไม่ได้อะ เราก็ปรับ defense ให้กับเวล่าครับจะได้ลงมาแบบไม่ค่อยขึ้นไปสูงนะเพราะว่าเป็นสไตล์ Destroyer นะครับผมเวล่าร่างนี้นะเราจัดเวล่าร่างใหม่อยู่ครับไม่รู้ว่าจะเป็น Destroyer หรือว่า Anchorman นะ ถ้าเป็น Anchorman นี่คือแบบโนหนึ่งครับ เวล่าคือโนหนึ่งอยู่แล้วกองกลางตัวรับตลอดไปครับ โอเคครับเรามาดูกันต่อเลยนะ66ครับแล้วเดเบเล่ ซอนฮึงมินไม่ได้ครับ ตัดบอลมา เดวิดครับเวล่า จิปโตซิวาเบลลิงแฮม ยังไงครับ ค่อยๆทำเกมขึ้นไปทุกคนแบบอย่าลนเลยนะ สำคัญเลยครับความนิ่งนะ แล้วจังหวะนี้จ่ายมาแล้วเอ็มบัปเป้ยังไง ลูกนี้ลนดักไว้ได้ครับเห็นไหม คือแบบมีความนิ่งมากๆเลยทุกคน ส่วนเลยลูกนี้ยังไงแล้วยิงลูกนี้ เดวิดเติมขึ้นมาสูงแล้วระวังนะ แล้วมาแล้วครับเนมา ขึ้นมาเดเบเล่ จ่ายมาติดอาราโคแล้วครับตัวนี้อย่างบั๊กแล้วครับอาราโคร่างนี้ ค่อยๆขึ้นเกมครับทุกคนอย่าใจร้อนนะ ไม่ได้ก็แบบส่งขึ้นหลังนะทุกคน ไม่ใช่ว่าส่งคืนประตูถ่วงเวลาไม่ใช่นะครับ พยายามแบบเล่นครองบอลนะทุกคน คือมีช่องก็ขึ้นครับ ถ้าไม่มีช่องก็แบบ ค่อยๆเล่นไป อย่าใจร้อน สำคัญเลย ความนิ่งความใจเย็นครับ แล้วเขาจะขึ้นมาแล้วครับ เดมเบเล่ ซอนฮึงมิน ยังไง โอ้โห ลูกนี้เกือบเข้าพวดนะทุกคน ไปแล้ว เซดอฟมาที่นี่มา ดักบอลตรงกลางครับ เห็นไหม ยังไงเขาต้องจ่ายมากลางนะ ส่วนมากก็จะตักเข้ากลางนะทุกคน แบบ เลี้ยงตัดเข้าในอ่ะ ถ้าไม่ใช่สายเปิดโหม่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องดูก่อนว่ากองหน้าเขามีความสูงไหม อย่างเช่นลูมินิเก้หรือว่าด็อกบาร์พวกเนี้ย ถ้าใช้ด็อกบาร์ก็อาจจะเปิดโหม่งนี้ครับนะ เราขึ้นมาบ้างครับ ยังไงโซเลสยังไงตรงนี้ จ่ายไปเนี่ยติดฟันไลท์เหมือนเดิมครับ
Added minutes has been indicated.
แล้ว 4 นาทีครับทดเวลาครับ มาดูเกมรับผมจะเอาอยู่ไหมครับ จังหวะนี้ยังไงเดมเบเล่ยกมาลูกนี้เกือบไปเหมือนกันนะทุกคน ถ้าจ่ายแบบนิด นิดเดียวครับลูกนี้ แล้วเราก็โหเรียบร้อยครับผม ไม่ยอมจ่ายไปแล้วครับลูกนี้ รอให้แบบ กินเวลาไปนิดนึงครับ ไม่ได้ถ่วงเวลาทุกคน มันเป็นแบบเทคนิคนิดนึงอะ คือมันต้องเน้นนะทุกคน โอเค เกมนี้เราก็ชนะไปนะครับทุกคน โอ้โห อย่างตึงแล้วครับเกมนี้ คือแบบฝั่งนั้นก็แบบ คือแน่นมากๆเลยทุกคน เซฟไป4ครับฝั่งผมก็โอเคครองบอลเยอะกว่านะ เนี่ยครับทุกคน top 200 ของเซิร์ฟนะทุกคนเห็นไหม 243 ของเซิร์ฟครับ คือ rank บนๆนี่คือแบบ คือความนิ่งครับ คือสำคัญที่สุดเลยความนิ่งอะฝีมือก็มีกันทุกคนครับ แต่อยู่ที่ความนิ่งเท่านั้นผมให้นะ ความนิ่งครับ แล้วก็ประสบการณ์นะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ อยากให้ผมรีวิวตัวไหนหรือว่าทำคลิปแบบไหนก็ขอกันมาได้ทุกคน สวัสดีครับ